เรื่องเล่าน่ารู้ 150 ปี การตรวจเงินแผ่นดินไทย Podcast ร่วมย้อนรอยประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการของการตรวจเงินแผ่นดินไทย ผ่าน Podcast ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสู่รากฐานของการตรวจเงินแผ่นดิน ตั้งแต่ยุคแรกเริ่มจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ย้อนรอยประวัติศาสตร์ 150 ปีการตรวจเงินแผ่นดินไทย Podcast ที่จะพาทุกท่านไปร่วมกันรับรู้ถึงพัฒนาการการตรวจเงินแผ่นดิน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน เพราะการศึกษาประวัติศาสตร์การตรวจเงินแผ่นดิน จะทำให้เราเข้าใจถึงพัฒนาการของการตรวจเงินแผ่นดินได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และช่วยให้เรามีความภาคภูมิใจในงานที่พวกเรากำลังทำอยู่ได้มากขึ้น วันนี้พบกับผมประสบสุขสังบุญมาก
ครับ ผมจรินทร์พงษ์แดงจิ๋วครับ
สวัสดีครับพี่ต้อง
สวัสดีครับบอล
ครับรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้มาพูดคุยกันเรื่องของประวัติศาสตร์การตรวจเงินแผ่นดินไทยของเรานะครับผม
ครับ
ก่อนอื่นอยากให้พี่ต้องช่วยอธิบายเหตุผลที่ทำให้เราสองคนเนี่ยต้องมายืนกันอยู่ตรงนี้กันนะครับ
อ๋อครับได้ครับ สำหรับกิจกรรมย้อนรอยประวัติศาสตร์ 150 ปีการตรวจเงินแผ่นดินไทยในครั้งนี้นะครับ เป็นหนึ่งในกิจกรรมการเฉลิมฉลอง เนื่องในโอกาสที่จะครบรอบ 150 ปี การตรวจเงินแผ่นดินไทยในปีพ.ศ. 2568 นี้ครับ สำหรับนี้นะครับ เนื่องในโอกาสที่เป็นเทปแรกของรายการนะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นพูดคุยกันตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าที่จะมีการเข้าสู่ยุคการจัดตั้งการตรวจเงินแผ่นดินอย่างเป็นทางการครับ ว่าแต่ก่อนที่จะมีการจัดตั้ง หอรัษฎากรพิพัฒน์การออกพระราชบัญญัติกรมพระคลังมหาสมบัติ ซึ่งมีการจัดตั้ง Audit Office ประเทศไทยมีกิจกรรมการตรวจเงินแผ่นดินกันอย่างไรครับ
แต่ผมว่าก่อนเราจะไปพูดถึงประวัติในช่วงก่อนเริ่มต้นพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินอย่างเป็นทางการนะ ผมสงสัยอะครับพี่ต้องเคยสงสัยไหมครับว่าเมื่อ2ปีก่อนอ่ะเรามีการเฉลิมฉลองกิจกรรมครบรอบ108ปีสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินกันไปแต่พอมาปีเนี้ยเรากลับมีงานเฉลิมฉลองครบ150ปีการตรวจเงินแผ่นดินเอ๊ะมันต่างกันยังไงล่ะครับพี่ทำไมเลขมันถึงต่างกัน
พี่ก็สงสัยนะครับเรื่องนี้บอลพอจะทราบสาเหตุบ้างไหมครับ
ผมว่านะถ้าเราลองสังเกตจากชื่อนะครับพี่เมื่อปีคศ2566นะครับ เรามีการจัดงานครบรอบสถาปนาสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินครบรอบ108ปีนะครับแต่สำหรับปีคศ2568เนี่ยนะครับ เป็นปีที่พวกเรากำลังจะครบรอบ150ปีการตรวจเงินแผ่นดินไทยนะครับผมว่า keyword มันก็คือคำว่าสถาปนาสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินกับ ครบรอบการตรวจเงินแผ่นดินนะครับพี่
แสดงว่า จุดสังเกตก็คือเรื่องของการสถาปนาสำนักงานใช่ไหมครับ กับการตรวจเงินแผ่นดิน
ใช่ครับ
แล้วทั้งสองคำนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรครับถึงนับช่วงเวลาต่างกันได้ถึง40ปีครับ
สมเป็นชาวสตงนะครับเรานับเรื่องของส่วนต่างตัวเลขได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับผมว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับพี่ต้องก่อนอื่นเราพูดถึงเรื่องของการสถาปนาสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินกันก่อนนะครับ มันเป็นกรณีที่เรากล่าวถึงครั้งแรกที่มีการประกาศตั้งกรมตรวจเงินแผ่นดินอย่างเป็นทางการ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งกรมตรวจเงินแผ่นดินขึ้น ตามประกาศตั้งกรมตรวจเงินแผ่นดิน เมื่อวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2458 ดังนั้นพวกเราชาวสตงจึงถือว่าวันนี้เป็นวันสถาปนาสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นวันเกิดกรมของพวกเรานั่นเอง ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่พวกเราชาวสตงทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับ ได้มีโอกาสได้มาพบปะพูดคุยกันเป็นประจำทุกปีนะครับผม
ครับงั้นแสดงว่าปีนี้กรมเรา จะมีอายุครบ110ปีนั่นเองถูกไหมครับ
ถูกต้อง
แล้ว150ปีการตรวจเงินแผ่นดินล่ะครับมีที่มาอย่างไรครับบอล
ครับสำหรับการครบรอบ 150 ปีการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ เป็นการนับจากจุดเริ่มต้นของการตรวจเงินแผ่นดินของไทยนะครับ โดยเริ่มนับจากวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติกรมพระคลังมหาสมบัติ และว่าด้วยกรมต่างๆ ซึ่งจะเบิกเงินส่งเงินพุทธศักราช 2418 นะครับ ซึ่งพระราชบัญญัติดังกล่าวในหมวดที่ 8 นะครับ เป็นหมวดที่ว่าด้วยออฟฟิศหลวงในพระบรมมหาราชวัง ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Audit Office ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีการกำหนดหน้าที่และอำนาจในการตรวจเงินแผ่นดินไว้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งกลายมาเป็นรากฐานของการตรวจเงินแผ่นดินในปัจจุบันเองนะครับ
ครับ งั้นกล่าวโดยสรุปก็คือ150ปีเนี่ย นับจากปี 2418 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการตรวจเงินแผ่นดินในปัจจุบัน
ใช่ครับ
แต่110ปีเนี่ยนับจากปีพ.ศ. 2458 ซึ่งเป็นการที่มีการสถาปนากรมการตรวจเงินแผ่นดินขึ้นนั่นเองถูกไหมครับ
ถูกต้องครับพี่ แต่ผมว่าทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยครับล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งคู่นะครับ เพราะเป็นทั้งสองเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงรากฐานที่ยาวนานของการตรวจเงินแผ่นดิน และบทบาทของพวกเราชาวสตงที่ทำหน้าที่ในการคอยปกป้องคุ้มครองเงินแผ่นดินมามากกว่าศตวรรษนะครับ
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าทำไมการนับระยะเวลาการตรวจเงินแผ่นดิน150ปีจึงไม่เท่ากับระยะเวลาการสถาปนาสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งมีที่มาจากกรมการตรวจเงินแผ่นดิน ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่น่าสนใจนะครับ อันเป็นหัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับ น้องบอลทราบไหมครับว่าถ้าจุดกำเนิดของการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยเริ่มต้นในปี 2418 แล้วก่อนหน้านั้นประเทศไทยของเราเนี่ยใครเป็นผู้ทำหน้าที่ในการดูแลรักษาเงินแผ่นดิน แล้วเขาเหล่านั้นทำกันอย่างไรครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ อยากให้พี่ต้องช่วยอธิบายในส่วนนี้ให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ถึงแม้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินจะเริ่มต้นนับหนึ่งอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2418 แต่ก่อนหน้านั้นเงินของแผ่นดินก็ต้องมีคนคอยดูแลให้การจัดเก็บและการใช้จ่ายไม่เกิดการรั่วไหล ซึ่งถ้าเราต้องการทราบว่าใครเป็นผู้ที่ทำหน้าที่เหล่านั้น ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าสมัยก่อนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะทรงปฏิรูปการคลังนั้นการบริหารราชการแผ่นดินของไทยเรานั้นน่ะ มีการบริหารราชการแผ่นดินแบบจตุสดมอันประกอบด้วยเวียงวังคลังนาอย่างที่เราเคยเรียนกันมาสมัยเด็กๆอันนี้
อ๋อจำได้ครับที่เวียงวังคลังนาที่มีสี่อันก็คือเวียงก็คือหน่วยงานที่ดูแลความเรียบร้อยภายในเมืองใช่ไหมครับ
จำได้ไหมครับ ใช่ ครับ
วังก็ดูกิจการการงานเกี่ยวกับพระราชวัง
ใช่
คลังก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของการรับจ่ายเงินการค้าการติดต่อกับต่างประเทศแล้วก็นาก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลเกี่ยวกับการเกษตรใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องครับ ซึ่งเมื่อถึงกล่าวถึงจตุสดมเนี่ยจะพบว่ามีการพัฒนาที่สำคัญอยู่2ยุคด้วยกันก็คือ ยุคสมัยพระเจ้าอู่ทองและสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับ และจตุสดมสมัยพระบรมไตรโลกนาถนี่เองนะครับที่มีอิทธิพลต่อการบริหารราชการแผ่นดินมาจนถึงปีพ.ศ. 2435 นะครับ ปีที่มีการปฏิรูปการระบบราชการที่รัชกาลที่5เนี่ย ทรงจัดตั้งระเบียบการปกครองใหม่ โดยยกระดับกรมขึ้นมาเป็นกระทรวง โดยจตุสดมเนี่ยนับตั้งแต่สมัยพระบรมสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเวียงวังคลังนา ก็จะมีตำแหน่งที่เป็นผู้ควบคุมดูแลกำกับประกอบด้วยพระนครบาล พระธรรมาธิกรพระโกษาธิบดีและพระเกษตราธิบดีครับ
อืมถ้าเราพูดถึงบทบาทหน้าที่ของเวียงวังคลังนาเนี่ยผมว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจเงินแผ่นดินก็คงต้องเป็นคลังแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ กรมคลังเนี่ยซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของพระยาโกษาธิบดีเพราะเป็นหน่วยงานที่ดูแลการจัดการทางการคลังทั้งปวง อย่างที่ได้กล่าวบอกไปแล้วนะครับว่าคลังเนี่ยก็คือหน่วยงานที่ดูแล ควบคุมรายรับ รายจ่าย การค้าสำเภาติดต่อการค้ากับต่างประเทศซึ่งการจัดการทางการคลังสมัยก่อน เสนาบดี กรมพระคลังเนี่ยต้องดูแลเรื่องบัญชีแรงงานไพร่ด้วยนะครับ ทำให้สันนิษฐานได้ว่าทรัพยากรแผ่นดินสำคัญในสมัยโบราณคือสมัยอยุธยาเนี่ยคือแรงงานไพร่ นะครับ เพราะแรงงานเนี่ยคือปัจจัยการผลิตที่สำคัญที่สร้างผลผลิตในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้นรัฐเก็บภาษีจากไพร่ รวมทั้งเกณฑ์มาเป็นแรงงานทำนุบำรุงบ้านเมืองด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไพร่จึงเป็นแหล่งรายได้หลักของรัฐทำให้รัฐเก็บภาษีได้และนำส่วยสาอากรนั้นมาทำนุบำรุงบ้านเมืองครับ การพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐโบราณอย่างอยุธยาเนี่ย และรัตนโกสินทร์ตอนต้นกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่สำคัญก็คือการจ้างแรงงานจีน หรือเกณฑ์ไพร่มาขุดคลองสร้างคูเมืองกำแพงเมืองรวมทั้งค้าขายแต่งสำเภาขายกับต่างชาติและทำการค้าผ่านระบบผูกขาดโดยพระคลังสินค้า ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับล้วนแต่อยู่ในการดูแลของพระคลังทั้งสิ้นครับบอล
อืมแล้วสมัยนั้นเขาตรวจเงินแผ่นดินกันยังไงอะครับ
ครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับมีงานวิจัยทางประวัติศาสตร์เศรษฐกิจการคลังโบราณ ของสยามอย่างน้อยนะครับ3ชิ้นที่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของงานตรวจสอบในอดีต งานทั้ง3ชิ้นนั้นได้แก่งานของคอริสเวลปีคศ 1976 งานของสุภัทรากมลพรปีพศ 2529 และของศศิพัฒน์จำปาปี 2560 นะครับ งานทั้ง3ชิ้นนี้อธิบายถึงบทบาทของเสนาบดีกรมพระคลังในยุคอยุธยาและตอนต้นของรัตนโกสินทร์ โดยเมื่อเราเจาะลงในรายละเอียดพบว่า ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการตรวจเงินแผ่นดินในสมัยบริหารราชการแบบจตุสดมเนี่ย เราเรียกตำแหน่งดังกล่าวว่า ขุนรักษาสมบัติจำบำเรอ ครับ
อืม
ซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจรับการจัดเก็บภาษีส่วยสาอากรว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือไม่เจ้าเมืองเจ้ากรมต่างๆเมื่อจัดเก็บแล้วมีการยักยอกเก็บไว้เองไม่ยอมส่งหลวงหรือไม่ครับ
อืม
ทั้งนี้การตรวจเงินในยุคจตุสดมเนี่ยดำเนินไปแบบนี้เรื่อยมาจนกระทั่งพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงปฏิรูปการคลัง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมรายได้แผ่นดินให้มากขึ้นโดยทรงก่อตั้ง หอรัษฎากรพิพัฒน์ขึ้นในปีพ.ศ. 2417 และต่อมาในปีพ.ศ. 2418 ท่านได้ตราพระราชบัญญัติ กรมพระคลังมหาสมบัติและว่าด้วยกรมต่างๆซึ่งจะเบิกเงินส่งเงินซึ่งมีการตั้ง Audit Office นะครับอันถือเป็นจุดเริ่มต้นของการตรวจเงินแผ่นดินไทยในสมัยปัจจุบัน ซึ่งเมื่อครั้งก่อตั้ง Audit Office ในปีพ.ศ. 2518 นั้น ได้มีการกำหนดตำแหน่ง Audit General Deputy Auditor General รวมถึงตำแหน่งอื่นๆเพื่อทำหน้าที่ในการตรวจเงินแผ่นดิน แล้วสมัยก่อน 2418 เนี่ยใครมีหน้าที่ในการตรวจเงินแผ่นดิน บอลพอจะทราบไหมครับ
เป็นความถามที่น่าสนใจนะครับพี่ซึ่งจากที่ผมได้อ่านบทความของท่านที่ปรึกษาสุทธินะครับท่านเคยเขียนถึงตำแหน่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการตรวจเงินแผ่นดินเดี๋ยวผมจะลองสรุปให้ฟังนะครับพี่
โอ้ได้เลยครับเชิญเลยครับบอล
ครับคือถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับผมขอเริ่มต้นจากกฎหมายตราสามดวงในสมัยรัชกาลที่1ซึ่งเป็นประมวลกฎหมายที่ชำระกฎหมายเก่าสมัยโบราณนะครับพบว่ากฎหมายตราสามดวงแผนกพระอัยการนาพลเรือนนะครับกำหนดศักดินาของขุนนางไว้มีการกล่าวถึงราชทินนามของขุนนางในกรมคลังที่จะน่าจะมีบทบาทที่เกี่ยวข้องกับการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ มีตำแหน่งที่น่าสนใจดังนี้นะครับตำแหน่งแรกขุนราชอากรขอนิดราชการบัญชีกลางนะครับ ซึ่งถ้าเราแยกออกมาดูความหมายเป็นรายคำนะครับเราจะพบว่าราชอากรหมายถึงภาษีหรือรายได้ของแผ่นดินนะครับซึ่งเท่ากับว่าเป็นผู้ที่มีหน้าที่ดูแลจัดการภาษีรายได้แผ่นดินนั่นเอง
อืม
ขอนิดหมายถึงการจัดเก็บรักษารายได้และราชการบัญชีกลางก็คือการดูแลจัดการบัญชีหลวงซึ่งน่าจะหมายถึงรวมถึงการตรวจสอบเข้าไปด้วยนะครับ ดังนั้นขุนราชอากรขอนิตราชการบัญชีกลางเนี่ยน่าจะหมายถึงตำแหน่งที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบดูแลการบัญชีหลวงและการจัดเก็บรักษาภาษีรายได้แผ่นดินนั่นเองนะครับ
อืมครับ แล้วนอกจากตำแหน่งที่บอลได้กล่าวมาจะมีตำแหน่งอื่นอีกไหมครับ
ครับอีกตำแหน่งที่สันนิษฐานว่าน่าจะมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการตรวจเงินแผ่นดินนะครับก็คือขุนรักษาสมบัติจำเริญศักดิ์หลังฎีกาให้จ่ายนะครับ ราชทินานามข้างท้ายนะครับที่บอกว่าบำเลอเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาเขมรนะครับแปลว่าผู้รับใช้ดังนั้นการแปลความหมายของคำว่าขุนรักษาสมบัติจำเริญศักดิ์หลังฎีกาให้จ่ายเนี่ยน่าจะแปลหมายถึงผู้รับใช้ที่มีหน้าที่ในการรักษาสมบัติให้เจ้านายตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นถึงหัวหน้ากองฎีกาสังกัดกรมท่ากลางนะครับซึ่งอยู่ในวงงานของพระยาโกษาธิบดีโดยในลำดับรองลงมานี่ก็มีพระพิพัฒนโกษาเป็นผู้รับผิดชอบดูแลนะครับซึ่งตำแหน่งนี้ก็สันนิษฐานว่าทำหน้าที่ในการดูแลการจัดเก็บรักษาพระราชทรัพย์ ตลอดจนพิทักษ์ทรัพย์หลังเสร็จสิ้นคดีความเกี่ยวกับพระราชทรัพย์หลวงครับ
ครับ ตอนนี้ตามที่บอลได้เล่ามาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยครับ น่าจะมีสักสองตำแหน่งเนอะที่เกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดิน
ใช่ครับพี่ ตอนนี้นะครับพี่ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าการตรวจเงินแผ่นดินในอดีตยุคก่อนที่มีการตราพระราชบัญญัติเมื่อปี 2418 แล้วเนี่ย มันมีเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างแล้วเราก็รู้ว่าตำแหน่งไหนนี่มันพอจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการตรวจเงินแผ่นดินบ้างทีนี้พี่ต้องพอจะยกกรณีตัวอย่างได้ไหมครับว่าในสมัยก่อนนั้นมันมีการตรวจเงินแผ่นดินอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับ สำหรับ กรณี ยกตัวอย่างในการตรวจเงินแผ่นดินในอดีตที่สำคัญนะครับ จะขอนำเรื่องเกี่ยวกับที่เกิดขึ้นนะครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับซึ่งการบริหารราชการ ก็ยังเป็นแบบจตุสดมตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ มีเหตุการณ์การโกงเหล็กหลวงเกิดขึ้นครับเรื่องมีอยู่ว่าหลวงพิชัยวารี ได้หนุนะครับได้ยื่นเรื่องฟ้อง พระยาสมบัติตยาธิบาลนะครับกับจมื่นราชนาคา ซึ่งเป็นราชการผู้รับผิดชอบเบิกจ่ายเหล็กหลวงโดยกล่าวหาว่าทั้งสองคนเนี่ย โกงเงินหลวงไปมากกว่า 5,000 ชั่ง สมัยนั้นนะครับ1ชั่งเนี่ยเท่ากับ80 บาท ครับ
อืม
เป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้าง
สูงทีเดียวเนาะอืม
มากสูงครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับจึงทรงมีพระบรมราชโองการให้พระยา สุริวงศ์สวัยวัฒน์นะครับหรือท่าน วรบุญนาคนะครับเป็นผู้พิพากษาตุลาการไต่สวนคดีนี้ให้ได้ความจริง ท่านนะครับจึงได้ตรวจสอบบัญชีเบิกจ่ายเหล็ก จากกรมพระคลังในกว่าเปรียบเทียบกับบัญชีของกรมพระคลังมหาสมบัติ พบว่ามีการเบิกจ่ายเหล็กในช่วง 3 ปี 8 เดือนรวมทั้งสิ้น 237,280 หาบนะครับ คิดเป็นเงินหลวงที่จ่ายไปถึง 18,133 ชั่ง 17 ตำลึง 3 สลึงนะครับ เป็นการเบิกเหล็กเกินความจำเป็นทำให้หลวงเนี่ยต้องสูญเสียเงินจำนวนมหาศาลนะครับ จึงเสนอต่อสมุหพระกลาโหมเจ้าพระยามหา สุริยวงศ์นะครับ หรือช่วงบุญนาคนะครับ ซึ่งเห็นว่าพระยา ซึ่งท่านเนี่ยเห็นว่าพิจารณาเห็นว่าพระยาสมบัติตยาธิบาลนะและจมื่นราชนาคาเนี่ย ได้กระทำความผิดจริงนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพนักงานฉ้อพระราชทรัพย์ของหลวงครับ และปลดทั้งสองคนเนี่ยออกจากตำแหน่ง พร้อมทั้งนำตัวไปขังคุก และในกรณีนี้นะครับ ยังมีการยกเลิกกฎระเบียบการเบิกจ่ายเงินแบบเดิมเป็นแบบใหม่ นะครับ เพื่อป้องกันการทุจริต ทำให้เงินหลวงที่ใช้จ่ายลดลงเหลือเพียงปีละ 600-700 ชั่ง ซึ่งเปรียบเทียบจากของเดิมเนี่ยที่ใช้ไป 4,000 ถึง 5,000 ชั่ง หรือลดลงไปเนี่ยประมาณ 6.9 เท่า หรือประมาณ 7 เท่าจากของเดิมเลยครับต่อปีครับตอน
โอ้โหเคสนี้น่าสนใจนะครับถ้าเกิดขึ้นในสมัยนี้ผมคง มันเป็นเคสตัวอย่างในรายงานประจำปีแน่ๆนะครับเพราะมีทั้งเรื่องของข้อตรวจพบมีเรื่องของสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้น รวมถึงมีข้อเสนอแนะที่มีทั้งเรื่องของการให้ไปดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องและข้อเสนอแนะในการปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องให้มัน มีการใช้จ่ายเงินที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับแถมยังสามารถสรุปถึงประโยชน์ที่ได้รับจากงานชิ้นนี้ออกมาด้วยนะครับผมช่างเป็นงานที่น่าสนใจดีจริงๆครับผม
ครับ ใช่ครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ต้อง เราก็ได้ทราบถึงการตรวจเงินแผ่นดินในอดีตทราบถึงตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการตรวจเงินแผ่นดินรวมถึงกรณีอันเป็นผลสืบเนื่องจากการตรวจเงินแผ่นดินกันไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ในเทปถัดๆไปนะครับผมว่าก็จะเป็นการนำเสนอถึงเรื่องราวการตรวจเงินแผ่นดินภายหลังจากที่รัชกาลที่ 5 ทรงจัดตั้ง Audit Office หลวงขึ้นอันเป็นรากฐานของการตรวจเงินแผ่นดินของเราในปัจจุบันนะครับผม สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลากันไปก่อนนะครับ
ครับ
ผมประสบสุขสัมบุญมาก
ครับผมจรินทร์พงษ์แดงจิ๋วครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณที่รับฟังรายการ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ